เสื้อยืด I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ แสงออโรราที่กำลังจะหมดไป เราเพิ่งจะเข้ามานะทำไมรีบไปอย่างนี้ เอาละครับกลับมาอยู่กับผมนะฮะคนชิวๆกับการตกปลาแบบชิวๆนะครับเราจะไปทำการตกปลาเจ้า Northstar Serpent นะครับเป็นปลาที่อยู่ในอีเวนต์คริสต์มาสในหมู่บ้านคริสต์มาสของซานต้านะฮะคือเดี๋ยวหมดคริสต์มาสไปก็น่าจะไปนะหมู่บ้านนี้ เราจะใช้เบ็ดตกปลาที่เพิ่งได้มาใหม่คือ Heaven Rod นะครับมีโอกาสตกได้เป็น mutate ที่เป็น Heavenly เหยื่อตกปลาหมดแล้วต้องไปซื้อที่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอยากมี teleport มากเลยตอนนี้ กว่าจะไปแต่ละที่ช้าช้า อนาคตอาจจะมีนะ teleport สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Robux อ๋อตอนนี้อากาศหนาวอยู่นะฮะคือจริงๆมี mutate ใหม่ที่มาเฉพาะตอนอากาศหนาวนะครับ จะตกได้ปลาที่เป็น mutate ใหม่จำชื่อไม่ได้ ซื้อรัวๆเลยครับซื้อไปรัวๆเลยเดี๋ยวค่อยฟาร์มเงินไม่เป็นไรผมเป็นคนชิวๆครับผมมาดำน้ำชิวๆแว่นปิดตาติดไม่ถึง ตาอยู่สูงเกิน ขออันนี้เยอะๆหน่อย Deep Coral Deep Coral กับ Coral ธรรมดา อัปเดตหน้าอาจจะต้องแบบเก็บตังค์ไว้เยอะกว่านี้นะฮะเพราะว่าอันนี้คือล้านเจ็ดไปแล้วนะครับ รอบหน้าไปตกปลาที่ต้องใช้เงินซื้อเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้ได้มา Deep Coral นะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอัน แล้วก็ Coral ธรรมดาอีกสองร้อยยี่สิบเอ็ดอันโอเคได้ เรามาตกเจ้า Northstar Serpent นะครับ เจ้างูแห่งความหนาวเป็นปลาที่แบบลบ progress เยอะมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณนี้ที่เราตกได้ครั้งที่แล้ว เอาอันนี้ออกได้แล้วไหม <laughs> เอาออกออกกันดีกว่า ผมอยากได้คูณหนึ่งร้อยเลย สุดท้ายครับ <laughs> แปดร้อย แปดร้อย อืมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับคูณโชค ดูซิจะกินไหม เฮ้ยทำไมตกช้า ทำไมตกช้า มัน hasty นะมันต้องเหวี่ยงแล้วกินเลยสิอันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ coral ปลากินเหยื่อเร็วขึ้นอีกนิดนึง เออมันต้องอย่างนี้โอ้โหตัวแรกก็มาเลยครับ <laughs> มาดูซิว่าเป็น Heaven ไหม Heavenly ไหมเพิ่มโชคหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครับ เพิ่มแบบ crazy มาก แต่ว่าผมเป็นคนชิวๆครับคนชิวๆยืนตกปลาแบบชิวๆ resilience เยอะไม่ต้องห่วงเลยครับยังไงก็ไม่หลุด Northstar Serpent ถ้าเพื่อนใช้ออโรราด้วยนี่จะดีมาก มาแล้วครับ ตัวแรกฮะ Northstar Serpent ต่อไป อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อเมกาโลดอนเสียงแบบนี้ใช่เลย ไปดีไหม ไปดีไหมเราต้องไปยังไงนะตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเราอยู่ที่ตรงนี้เรือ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 โอ้ออโรรา ทุกคนมุ่งหน้าไปหา เมกาโลดอนกัน ที่ตรงนู้น กลัวอย่างเดียวคือกลัวเซิร์ฟ lag อยู่ไหน เมกาโลดอนเอา เพื่อนจับไปแล้ว what โอ้โหเร็วจัง โอ้โห อืม ดูซิจะมาสักกี่ตัว คูณโชคหนึ่งร้อยยี่สิบแปด กับเบ็ดที่เพิ่มโชคเยอะมากๆแถมยังมีออโรราที่เพื่อนใช้เมื่อกี้ Northstar Serpent นายต้องมามากกว่าหนึ่งนะ โอ้ ตัวที่สองครับ มาอย่างง่ายดาย ตัวที่สองขึ้นมา ใช่ไหม มันไม่ขึ้นตรงนี้ ผมว่ามันน่าจะ bug นะไอ้ที่เป็น Heavenly เนี่ย ครั้งที่แล้วก็ไม่เห็น สองตัวแล้วก็เงียบไปเลยครับ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็มา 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 โอ้ มาแล้วครับ ตัวที่สาม สามตัวครับ ชิลมากครับ การตกปลา เป็นเรื่องที่ชิลมากสำหรับผม โดยเฉพาะปลาตัวใหญ่ๆ แล้ว progress เยอะๆ หายากๆ ผมชิลครับ ผมชิล แต่ก่อนที่จะชิลนั้น <laughs> คุณต้องมีสองล้านก่อน ผมเดาว่าที่ซื้อเป็น gift เนี่ย รอบหน้าอาจจะไม่มีแล้วนะ อัปเดต ซื้อเป็น gift แล้วแบบเพิ่มโชค แต่อาจจะไปอยู่ใน boost เซิร์ฟเอง คือซื้อเองได้ เอ้ย อย่าเลื่อนไปเลื่อนมาเยอะสิ มันเสียเวลา อือหือ สามตัวครับ อันนี้ตัวใหญ่ครับ หมื่นเก้าพันกิโล มารัวๆครับ หมดแล้วเหรอ ออโรล่า อ๋อ ยังยังยัง สามตัวนะฮะ ตัวที่สี่ยังไม่มา หนึ่งในนั้นอาจจะมี Heavenly อยู่ก็ได้ อ้าว เช้าแล้วครับ หมดแล้วฮะ ออโรล่า แต่ไม่เป็นไร boost เซิร์ฟยังมีอยู่ โอ้ อีกแล้วเหรอเพื่อน ใช่หรือเปล่า ออโรล่า โอ้ very good very good ดีมากดีมากเพื่อน มันต้องเสริมพลังกัน ทั้ง boost เซิร์ฟ boost ออโรล่า เจ้า Northstar Serpent จะได้มา มาณบัดนี้ตัวที่สี่ อืม มาแล้วครับ ตัวที่สี่ฮะ โอเค ขึ้นมาเลย ตัวที่สี่โอ้น้ำหนักสูงขึ้นอีกครับ หนึ่งเก้าสองเก้าหนึ่ง ตัวใหญ่มาก สี่ตัวไปแล้ว ตัวที่ห้ามาไหม Treasure Map เก็บไว้เรื่อยๆ เก็บไว้เรื่อยๆ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดทีเดียว Treasure Map น่าจะสิบกว่าอันแล้วนะฮะ ตัวที่ห้าครับ ตัวที่ห้า กำลังจะหลับครับเมื่อกี้ <laughs> บอกแล้วเป็นเกมที่ฟาร์มแล้วจะหลับจริงๆ คือจะว่าไปเสียงในเกมมันเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะฮะ คือเสียง เสียงติ๊งๆ อะไรเงี้ย มันฟังแล้วง่วงนอนมาก โอเคครับ ห้าตัวฮะ ตัวนี้เบาครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน ตัวที่หก อืม นอนต่อ โอ้โห ตัวที่หกครับ ตัวนี้มาต่อเนื่อง ตัวนี้น่าจะตัวเล็กมั้ง เหมือนตัวไม่ใหญ่ ไม่รู้ว่าได้บ้างหรือยังนะฮะ Heavenly คือไม่เข้าใจว่าเรามองไม่เห็นมองไม่ทันเองหรือเปล่าเมื่อวานที่เป็น Heavenly นะครับ แต่ผมก็นั่งดูตลอดนะ จนมาดูในกระเป๋าถึงเห็นว่าเป็น Heavenly ตอนตกขึ้นมาได้ไม่เห็นเป็นสีทองเลย ค่อยมาลุ้นทีเดียว หนึ่งในนั้นจะมีไหม Heavenly Northstar Serpent อือฮึโอ้ สองหมื่นเจ็ด Big ครับ Big Northstar Serpent ตัวที่เจ็ดครับ เกือบหลับอีกแล้วครับเมื่อกี้ <laughs> นั่งพิงเก้าอี้แล้ว ตามันจะปิด อืม หมื่นห้าพันกิโลฮะ อยากรู้ฮะ ได้หรือยัง ขอดูหน่อย โอ้ ได้แล้วครับผม Heavenly ครับ Heavenly Northstar Serpent ฮะ ได้มาแบบชิวๆฮะ <laughs> ตัวที่แปดครับ ตัวที่แปด มารัวๆเลยฮะวันนี้ Northstar หมดทะเลแน่ มีอยู่ใต้น้ำกี่ตัวมาให้หมดเลย อืม หมื่นสี่ครับตัวนี้ อ่ะ แค่นี้ก่อน แปดตัวนะฮะ มาดูว่าได้อะไรบ้าง ได้เป็น Heavenly แค่ตัวเดียว ตัวนี้ แล้วก็ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง big big ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ตัวนะฮะ ไปลองถามราคาดู โอเค boost ยังไม่หมดนะ แต่ว่าไม่ไหวแล้วง่วงมาก <laughs> Heavenly Northstar Serpent ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้ ฮะ หมื่นสอง อย่าบอกนะว่าโดน nerf ราคา เดี๋ยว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 ก่อน พี่ใจเย็นๆพี่ อ่าตัวธรรมดาที่หนักๆก็คือตัวนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพันกิโลอ่ะ ตัวธรรมดา อย่าบอกว่าไม่ถึงหมื่นนะ หมื่นเก้าแล้วตัวเมื่อกี้คือเป็น Heavenly นะ แล้วตัวนี้เป็น Heavenly นะ เออ มันต้องอย่างนี้เอาแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะแปดหมื่นสามครับ โอ้ เกือบแสนน่ะตัวเดียว ตกใจหมดเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยครับ ราคา แปดหมื่นฮะ ได้มาแปดตัว เป็น Heavenly ตัวหนึ่ง ยังยังไม่หมดรอบหน้าเดี๋ยวไปตามหาตัวยากๆต่อฮะ เจอกันใหม่กับคนชิวๆนะครับ